สวัสดีเพื่อนๆสาย street ปลาคลองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ คลองอะไรอยู่เขาชื่อคลองผมไม่แน่ใจนะเนี่ยมันเส้นพัฒนาการอยู่นู้นครับ นู่น แล้วผมก็เดินเข้ามานะครับคลองก็สวยอยู่ ครับวันนี้ก็จะมาตี skipping นะครับ skipping อย่างเดียวเลยนะ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นพวกฟ้าลั่นนะครับแล้วก็พวกชงไคเค้น พวกแซบเหยื่อยางทั้งหลายครับตี skipping ปลาช่อนได้ครับ หมายของเรานี่ก็จะเป็นพวกตามใต้ทางเดินนะ ใต้ทางเดินใต้บ้าน ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ไปกันเลย
ไป จะได้กินอะไร
ใต้บ้านพาเพลิน ต้องมีมั่งแหละสักตัวงนอนเนี่ยเชื่อผมเลยต้องสแกนทุกรู
น่ามีสุด โอ้ย
นี่เจอแล้วรูสวยรูสวยรูในไหม ครับ
อะไร
โอ้โห ไม่มีได้ไงวะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไม่ส่ง ได้เล่นเลยครับ
ถอดจัดอะ
ได้มีช็อตอยู่
ปลาตู้มอะ เฮ้ยเฮียแล้ว
อ้าวสบายเลยเข้าล็อกเข้าเหลี่ยมนั้นไม่ต้องออกเลย
โอ้ได้เปลี่ยน skipping โดยแท้แล้วล่ะ ออกไม่ได้ด้วยเหลี่ยมเนี้ยเข้าแล้วออกไม่ได้แล้ว
เหลี่ยมนี้เข้าไม่ต้องออกเลย
เออ
ถ้าติดเข้าไปเหลี่ยมไม่ต้องออกเลยเหลี่ยมเนี้ย <laughs>
เหยื่อติดครับ <laughs> เหยื่อติดต่อไม้
มันเข้าอย่างนั้นนะไม่ต้องออกแล้วดึงอย่างเดียว เฮ้ยกัดกัด กัดกัดโอ้ยติด โอ้โห
ถุงเรียบร้อย เสื้อ
แม่กูว่า มึงเรียกพวกมาละ มึงดูดิกูมากี่คนมึงเห็นไหมเนี่ยฮะ สดมากนะมึงอะ แม่งสดสดจริงนะมึงเนี่ยฮะ <laughs> เอ้ยทะเลาะกับหมาแล้วกู ไม่มีอะไรทำแล้วทะเลาะกับหมาแล้ว อยู่ skipping โอ้โหไม่ได้เปิดกล้อง เฮ้ยมึงคุยกับปลาเด้ เฮ้ยคุยกับปลาเด้
มาถึงแล้วมาถึง
โอเคประมาณ4 ขีดได้นะ
โอ้โหไม่ได้เปิดกล้อง
ตัวนี้
skipping
เสีย skipping นะฮะ
ตัวนี้ครับ
ส่งมาแล้ว
นี่นะ รูนู้นเลยอะ skipping นะ
เฮ้ยที่บังเวียงไปไม่โดน
โอ้โหเสียดายครับ
กินใต้บ้านเลยเหรอ
กล้อง เปิดไม่ทันเลยมันน่าจะเปิดทันตอนสับเลยครับมันกัดแล้วผมก็ส่งสายแล้วผมค่อยสับนะ นี่ครับเป็นแซด2นะโอเคครับ
ไม่อยู่แล้วแล้ว
ลุยต่อ ตี skipping ไปเรื่อยๆครับ ตีตามใต้ทางเดินนะครับ หาเหลี่ยมสวยๆแล้วก็ตีเข้าไป กัดแล้ว กัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน ปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย อุ้ยกัดแล้ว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  กัดแล้ว อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว skipping นี่ครับ skipping ใต้บ้านนะ ก็ ลงจากนี่นะครับ เป็นไคเคนชงนะครับผมแทงเนลบูเตอร์เข้าไปด้วยเพื่อให้มันตีได้ไกลขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อย ก็เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวปล่อยเลยครับ อ๋อ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว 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 โอ้โหไซส์สวยตัวนี้ โอ้ยเหยื่อโอ้โหเหยื่อ อ้วนตึบเลยตัวนี้ นี่ครับ โอ้โหไซส์สวยอ้วนตึบเลยตัวนี้ นี่ครับ skipping นะ เหยื่อใช่อันนี้เป็นไคเคนนะครับ ไคเคนแล้วผมก็แทงเนลบูสเตอร์เข้าไปเลยเนี่ย แทงเนลบูสเตอร์ของตุ้มนะครับไทยสตรีท นี่ครับใต้บ้าน ตึงๆเลยครับตัวนี้ โอเคครับ ใช้ลูกครับ ฟาลั่น jerkbait นะ แล้วก็แทงเนลไป แทงเนลไปเม็ดหนึ่งอะ 1.8กัดแล้ว อุ้ยหลุดโอ้ยเฮีย ทำไม เฮ้ยมันกัดจริงนะเนี่ย กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว โอ้โห เฮียมันหนักผ้า ไม่ได้หนักอะไรเลย โอ้โห นี่ครับ อ๋อหลบหลบ เอาเลยครับพี่
ไม่เป็นไรครับผม
นี่ครับฟ้าลั่น jerkbait ผลงานออกฤทธิ์แล้ว ทิ้งผ้าก่อน นี่ครับ ฟ้าลั่น jerkbait นะ นี่ครับไซส์สวยๆเลยตัวเมื่อกี้ก็ไซส์สวย โอ้ย นี่ครับ ผลงานเนี่ยตีเข้าไปใต้บ้านเนาะ เมื่อกี้โดนใต้บ้านตรงโน้นนะครับ โอเคถ่ายรูปครับแอบฟ้าลั่นนะใต้นี้เลยนี่ โอ้นึกว่าขึ้นมานึกว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะ เดี๋ยวลองดูใต้นี้ครับว่าจะมีป่ะ ตีย้ำอยู่หลายไม้มากนะครับก็จะ คงจะออกมากัด
ได้ไหมครับ
ได้แล้วครับมา อุ้ย นี่เมื่อกี้โดนใต้นี้ครับ เข้าไปทีดิเผื่อจะมี โอ้จะวนๆอยู่แถวนี้ก่อนครับเดี๋ยววันนี้3:30แล้ว ใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ นี่ก็ <coughs> 3 โมงกว่าจะ4 โมงแล้วนะ ปลาที่ได้เมื่อกี้ก็ ให้ยายเข้าไปนะครับยายข้างคลอง อีกตัวหนึ่งให้พี่ผู้ชายเข้าไปนี่ครับยายให้ข้าวต้มมัดมากิน <laughs> ยายก็ทำข้าวต้มมัดส่งนะครับผมจะให้แกบอกแกไม่เอาแกอยากแลก ก็ โอเคครับวันนี้ก็ได้สนุกอยู่พอสมควร อุปกรณ์ชุดนี้ครับวันนี้ที่มาเล่น คันครับเฟนวิกที่มันแบ็ค6-14นะครับ ช็อกหน้าเล่นเป็น40เหยื่อก็จะเป็นที่ผมบอกครับในต้นคลิป สาย PE2 ครับ วอริเออร์ตูดิคิง มีข้าวต้มมัดกลับบ้านแล้วครับโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม